สวัสดีครับ FC เพื่อนๆ YouTube ทุกคนทุกช่องครับผม หากว่าหลีกได้เลี่ยงได้ก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าเด้อ โรงพยาบาลเด้อครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของโรงพยาบาลภูมิพล ฝั่งโน้นก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นมา ถ้ารถขึ้นไม่ไหว โอ้ นั่น เดินเข้ารถไฟฟ้าพอดี ทางโน้น พอลงจากรถไฟฟ้าแล้วเรา รถไฟมาแล้วตอนนี้ รถไฟฟ้า โรงพยาบาลภูมิพล เป็นกิโล ทางออกทางเข้าของโรงพยาบาลภูมิพล ตอนนี้ก็จะเป็นทางไปขึ้นทางรถไฟ รถไฟฟ้า นี่ผมอยู่ชั้น 2 ของโรงพยาบาล ส่วนตรงนี้จะเป็นทางขึ้น แท็กซี่รับคนไข้เข้ามาจะขึ้นอยู่ประมาณนี้ ทางขึ้นอยู่ประมาณนี้ ก็จะไปรับส่งคนไข้อยู่ตรงนี้
บายบายครับ บายบายโรงพยาบาลแล้วครับผม
แท็กซี่พามาแล้ว แท็กซี่ขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ
เป็นอาคารคุ้มเกล้า ของโรงพยาบาลภูมิพล